สวัสดีครับ วันนี้ BIGMEDIA9 เรามาตามติดภารกิจการรับน้องใหม่ของตชด34นะครับ เราไปดูกันครับ วันนี้ BIGMEDIA9 ในเรื่องของการต้อนรับน้องใหม่ก็จะเป็นเรื่องราวของการที่ฝึกความสามัคคีฝึก ความอดทนเป็นหมู่เป็นคณะครับ การต้อนรับน้องใหม่ครับ ก็เป็นการรับน้องใหม่แล้วก็เพื่อฝึกระเบียบวินัยแล้วก็ความอดทนครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่รับน้องใหม่ เป็นประเพณีที่ปฏิบัติ ยึดถือสืบทอดต่อกันมาครับ และนี่ก็คือกิจกรรมรับน้องใหม่นะครับ ก็จะมีด่านต่างๆอีกมากมายนะครับ ก็ระยะทาง อำเภอเมืองถึงค่ายพระเจ้าตากก็ประมาณ 12 กิโล เราไปตามภารกิจตรงนี้ครับ และตอนนี้นะครับทีมงาน BIGMEDIA9 เราอยู่ตรง หน้า ไทยวัสดุนะครับ ซึ่งก็จะมาตามติดในเรื่องของการกิจกรรม รับตำรวจใหม่นะครับของค่ายพระเจ้าตากกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 34 แล้วก็ในการต้อนรับน้องใหม่นะครับ เราก็ถือว่าจะเป็นการต้อนรับ ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 34 ด้วยนะครับพันตำรวจ เอกโชคชัยชูแสงนั่นเองครับ ซึ่งก็เป็นผู้กำกับ ใหม่ไฟแรงที่นี่นะครับ แล้วก็นี้เรามาเกาะติดขบวน การรับน้องใหม่ ครับผม ว่าเป็นการที่บอกว่าการฝึกความอดทนอดกลั้น ฝึกความเป็นระเบียบวินัย ฝึกความที่บอกว่า อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากสมกับสโลแกนของอุดมคติของตำรวจนั่นเองครับ เยี่ยม นี่เนี่ยครับผม เดี๋ยวเราจะไปตามติดกันต่างๆครับ ตำรวจใหม่ทุกคนนะครับก่อนที่จะเข้ากรมกลองหรือว่าสังกัดค่ายตอนที่หลังฝึกอบรมมานะครับก็ต้องเข้ามาในกิจกรรมรับน้องใหม่ครับ ฝึกความอดทนอดกลั้นมีความระเบียบวินัยครับ สู้ๆ <laughs> ในตอนนี้BIGMEDIA9 นะครับเรายังเกาะติดการรับน้องใหม่นะครับซึ่งตอนนี้อยู่ในบริเวณหน้าค่ายพระเจ้าตากกองกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 34 ซึ่ง เดี๋ยวเราจะตามติดกันครับ ครับเราครับผมในส่วนนั้น ก็จะมีพิธีการรับน้องใหม่นะครับก็มี มาถึงด่านสุดท้ายครับด่านพระเจ้าตาก ก็จะมี นะครับก็ ตำรวจใหม่ก็จะเข้าไปหลบภัยอยู่ใน สระบัวครับ วันนี้BIGMEDIA9 ครับเรามาตามติด การรับน้องใหม่ครับอยู่ในบริเวณหน้าค่ายพระเจ้าตาก หลังจากร่ำเรียนมาแล้วก็มาฝึกประมาณปีกว่าแล้วก็ก่อนที่จะเข้ามาเป็นตำรวจเตรียมตัวก็จะต้องมีการ รับน้องใหม่ครับเพื่อฝึกความเสียสละ และก็ความอดทนความสามัคคีเป็นหมู่เป็นคณะนะครับ ในการต้อนรับน้องใหม่ดีอีกอย่าง นั่นก็คือในเรื่องของถ้าเกิดมีเพื่อนหรือว่าตำรวจได้รับบาดเจ็บเราจะไม่ทิ้งกันนะครับเราจะนำพากันไปถึงจุดหมาย ทันทีเลยนะครับ สู้ๆครับสู้ๆ
ดับไฟหรือเปล่าเนี่ยมอง หมดเปล่า เร็ว มันห่างเพื่อนแล้วเนี่ย
ก็เป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมานะก็คือ การรับน้องใหม่ครับ หลังจากเสร็จสิ้นการรับน้องใหม่แล้วก็จะถือได้ว่าเป็นตำรวจเต็มตัวสังกัด ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ สังกัดตชด.34 ค่ายพระเจ้าตากครับ และก็เป็นแน่นอนที่ ก็เป็นที่แน่นอนนะครับว่าในการ เข้ารับการ น้องใหม่เนี่ยบางทีอาจจะมีเรื่องของการ เหนื่อยหน่าย หรือว่าท้อแท้นะครับ นั่นก็คือเป็นการฝึก ให้ข้าราชการตำรวจมีการ อดทนอดกลั้น อดทนต่อความเจ็บใจไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก นี่ก็เป็นอุดมคติของตำรวจนั่นเองครับ ตะคริวกิน ก็ถ้าเกิดมีข้าราชการตำรวจที่บาดเจ็บหรือว่าไม่สบายนะครับ เราจะไม่ทิ้งกันนะครับ เราจะไม่ทิ้งกัน
ลากแขนมันไปเลย
นี่ก็คือการรับน้องใหม่ครับ ก็ทุกรุ่นก็จะต้องผ่านการรับน้องใหม่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ หรือว่าแม้แต่ผู้บังคับบัญชาก็ได้ผ่านการ รับน้องใหม่มา ครับ
ปล่อยให้เขาลากไป ไป ไอ้เพื่อนจัดแถวรอแล้ว
เฮ้ยนิดเดียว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  นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว เก็บอาการไว้เก็บอาการก่อนเก็บอาการก่อนนิดเดียวนิดเดียว ก็รู้สึก ภาคภูมิใจกับน้องๆนะครับ ที่ได้มีส่วนเป็นส่วนหนึ่งมีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้เนาะ ก็ดีใจครับแล้วก็เห็นน้องเหนื่อยก็ ถือว่าสุดยอดแล้วครับขอบคุณครับ
ผมครับอาร์ต
อย่าเดินอย่าเดินวิ่งมา
การรับน้องใหม่นะครับอยู่ในบริเวณหน้าค่าย พระเจ้าตากครับ นี่บริเวณหน้าค่ายครับ
ทั้งหมดหมดยางข้างหลังหมดยาง หมดยางเร็วหน่อยเร็ว เอาช่วยหาเพื่อนมาเร็วด่วนด่วน
สู้ๆครับสู้ๆเดี๋ยวก็เสร็จ
เร็วหน่อยเร็วหน่อย
สมัยเมื่อก่อนนะพูดถึงสมัยเมื่อก่อนแหละเดี๋ยวไปใต้นะ
และในการต้อนรับน้องใหม่นะครับก็มี ท่านรองเทพแล้วก็สารวัตรงานธุรการกำลังพล
เร็วเพื่อนรอเร็วหน่อยเร็วหน่อย
ของร้อยตชด 343และ
นั่นแหละที่ไม่ไหวเพราะว่าเราไม่ฟิตร่างกาย
ผู้บังคับบัญชานะครับ ก็ให้การต้อนรับ
นะ ไม่รักษาร่างกายเลยไม่ไหวตะคริวกิน นะครับ เร็วหน่อยครับ ไหวหมดยังไหวหมดยัง หมดแล้วทั้งหมดฟัง หมดฟัง ทั้งหมดฟัง ครับ นี่อะไร อะไร นกหวีดนี้ตอนนี้ไม่มีของใครแล้วมีของผมคนเดียวนะครับถ้าผมเป่าปี๊ดคือหมอบทันทีทราบ
เตรียมหมดแล้ว
ยังไม่ลงอีก2 วินาทีครึ่งนะครับ หมดลุก
และในการต้อนรับน้องใหม่นะครับก็ม
หาเป็นคนที่นอนีขึ้นมาด้วย
บรรดารุ่นพี่ผู้บังคับบัญชา
นะต้องเราทีมเดียวกัน
ข้าราชการตำรวจและครอบครัวเข้ามาร่วมเป็นกำลังใจให้กับ
ไปอย่าช้า พี่เขามารอนานแล้วเนี่ยพี่น้องครอบครัวเขามารอรับพวกเรานะดีใจน้องใหม่มาวันนี้นะครับหมด
น้องๆด้วยนะครับ
สารเรียบบ้า ครับขอทำความเข้าใจก่อนนะครับ พวกเราก็ผ่านการต้อนมาจากที่ศาลพระเจ้าตากมาที่นี่3 ชั่วโมงครึ่งนะครับก็เป็นการทดสอบเบื้องต้นจะเห็นว่าจากภาพที่เห็นพวกเรานะ ร่างกายส่วนใหญ่ไม่ค่อยแข็งแรงเนื่องจากว่าไม่ฟิตเป็นตำรวจใหม่ต้องฟิตนะต้องวิ่งได้24 ชั่วโมงทางการคุณไม่ไหวเห็นไหมเดี๋ยวหามกันมาตะคริวกินเป็นแถวเลยนะครับทำให้เกิดความเชื่องช้าความจริง
ถ่ายวิดีโอ
11:20 ต้องถึงนี่แล้วตอนนี้เที่ยง 10 นาทีเกินไป50 นาที50 นาทีเพราะฉะนั้นต่อไปต้องรักษาร่างกายต้องฟิตให้มากกว่านี้นะออกไปทำงานต่อไปต้องออกกำลังกายทุกวันทราบ ครับประเพณีของเรานะครับการเข้าสู่ค่ายพระเจ้าตากเราเป็นลูกพระเจ้าตากในอาทิตย์ที่อนาคตที่ถึงนี้ต้องเข้าไปทำงานในค่ายพระเจ้าตากแห่งนี้ตามประเพณีเราจะต้องมีการต้อนรับมีการปฏิญาณตนแสดงตนว่าพร้อมที่จะเป็นลูกพระเจ้าตากเข้าสู่ประตูค่ายพระเจ้าตากแห่งนี้
ไม่ต้อง
นะเพื่อปฏิบัติงานตามหน้าที่ที่รับหมายต่อไปทุกคนทราบ สู้ไปสู้
พี่ถ่ายหนูหรือยังอ่ะ
สู้ไปสู้ ครับต่อไปก็ก่อนเข้าค่ายจะต้องชำระร่างกายให้สะอาดนะครับให้หมดจดร่างกายจิตใจอันดับแรกก็ร่างกายก่อน
อ๋อ ผิดคู่แล้วน้อง ผิดคู่
เดี๋ยวพี่เขาจะฉีดน้ำล้างตัวให้
หนูโสดอยู่แล้วพี่ก็รู้
ก็ใช้เวลาไม่เกิน5 นาทีครับรดน้ำครับขอครับเดินเอาตามสบายพัก
อาบน้ำปะแป้งแล้วก็กินข้าว
เอาล้างตัว ไม่ต้องมาไม่เข้ามาอยู่แถวนะน้ำถึง
เจ็บ
น้ำถึงเขาจะเข้ามาใกล้ๆข้างหลังเข้ามาล้างหน้าล้างตาเดี๋ยวจะแต่งรูปแบบไปเรียบร้อย
เจ็บนะ สระผมเลย
หลับตาหลับตาล้างสองมือเลยเสื้อเปียกไม่เป็นไรยังไงก็เปียกล้างเร็วๆเวลาน้อย ครับ ล้างไวๆ โตมาขึ้นเลยนะหน่อยคนหลังหลังไม่ถึงหลังไม่ถึงข้างหลังไม่ถึงข้างหลังขยับมา ขยับมาเร็วๆครับ ใช้เวลาน้อยที่สุด ล้างตัวเร็วๆไปอยู่ข้างหน้าเสร็จแล้วก็ถอยไปขยับไปเอาเพื่อนมาล้าง ทำความสะอาดร่างกายให้สะอาดนะครับ
หน้ายังไม่เอี่ยมเลยลูก
ไปให้อมจิตไปทั่วๆอมจิตไปทั่วๆรดน้ำจิตไปทั่วๆ ล้างเร็วครับเวลาน้อยเดี๋ยวครับ น้ำพอแล้วครับน้ำพอแล้วครับ น้ำพอแล้วครับน้ำ
แล้วก็ขณะนี้นะครับพันตำรวจโทศรีพูนวงละผบ.ตชด 343ก็
ให้อีก1 นาที ให้อีก1 นาที
กล่าว ให้การต้อนรับ
ใครเสร็จแล้วมาตั้งแถว
ตำรวจน้องใหม่ที่จะเข้าค่ายพระเจ้าตากครับ
ด่วนด่วนด่วนแต่ตัวเร็วๆครับ50
โดนใครนะ โดน102
45
ของ รอง อะไรนะพี่ มหาครับ
40หมดเวลา ครับชำระร่างกายเสร็จแล้วทุกคนพร้อม ทั้งหมด เอา ตั้งแถว จัดแถวใหม่ตามดับลาย ตามดับลายใจเรียบร้อย สูงต่ำขยับมา เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ เร็วเลยครับเร็ว ขอแค่นี้ใช่ไหม ขอแบบนี้ใช่ไหมครับ พี่น้องอนุญาตไหม พี่น้องไม่อนุญาตคุณต้องแสดงตนที่มีความพร้อมว่าพร้อมที่จะเป็นลูกพระเจ้าตากแต่คุณมีความคิดอย่างไร สัญญาณเตือนอย่างไรนะ
พี่เจ ถ่ายแล้วดูเด็กขึ้นกว่าเดิม น้องหน่อย
ครับแล้วณตอนนี้นะครับ ก็ข้าราชการตำรวจน้องใหม่ก็จะ
ทอนน้องทอน
คลานเข้ามาลอดซุ้ม นะครับ
เก่ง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  เก่งมากเก่งมาก
สู้ๆครับสู้ๆโอเค เก่งมากเก่งมาก
ม้วนไปม้วนไป ม้วนไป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  ม้วนไปม้วนไป ม้วนหน้าไปเลยม้วนหน้า
ในการต้อนรับก็มีข้าราชการตำรวจผู้บังคับบัญชา และครอบครัวครับ
ไปเร็ว หนังแล้วม้วนหน้าไป ตั้งแถวที่เสาไฟฟ้าหน้าศาลพระเจ้าตากเพื่อทำพิธี
ไปลุกหน้าไปเร็ว
พระเจ้าตากต่อไปนะครับ
ต่ำหัวก้มต่ำลวดหนามเกี่ยวหัวไว้
สู้ๆสู้
เอาลุกหน้าเร็ว ต่ำต่ำต่ำ ลวดหนามเห็นไหม เอาลุกไป หน้าไปเลย
สู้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 น้อง สู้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  นี่ก็คือการรับน้องใหม่ครับ รับตำรวจใหม่ ที่จะเข้าสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 34 ค่ายพระเจ้าตาก จังหวัดตากอย่างเป็นทางการ แล้วก็เต็มตัวแล้วนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ ทางงานธุรการกำลังพลแล้วก็ผู้บังคับบัญชาก็จะส่งข้าราชการตำรวจ กระจายไปปฏิบัติหน้าที่ตามแผนกกองร้อยต่างๆครับ ระวังหัวนะ
ค่อยค่อยค่อยตามไปเร็วดูด้วยดูด้วยเราตามไป ไปตามโน้นนะ
นู่นไปกัดน้องใหม่นู่น มาตั้งหลังแล้ว
ผมนี่
ช้าว่ะช้าว่ะ โอ้ ช้าช้า ช้าจริง หัวเราหัวต่ำๆเยอะอะ ปาแท็กไปอะปาแท็กไปอะ
ในตอนนี้ข้าราชการตำรวจครับก็ มา ไหว้สักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ
หมดเลิกทำ แถว ว้าวอัน ไม่ถ่ายนี่ก่อนไม่ถ่ายจะถ่ายรูปก่อนนะ อ่ะได้อัน อ่ะเจิน
เอายังพร้อมยังครับ
พร้อมกดไลค์
นะครับเดี๋ยวรอผบ.แป๊บนึงครับอ้าว นะครับ1 2 3อีกรูปครับ1 2 3เฮ้เฮ้เฮ้
กิจกรรมรับน้องใหม่ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้บิ๊กมีเดียและทีมงานขอขอบคุณ FC แล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามรับชมการรับน้องใหม่นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ